สวัสดีท่านบรรดาสื่อมชนที่รักทุกท่านนะครับตลอดจนประชาชนที่ติดตามผลการประชุมคอรมอนะครับในวันนี้ก็เป็นคําถามที่มาจากช่องเก้านะครับว่านายกมีความกังวลหรือไม่ที่มีการจุ่กระแสเจ้าที่และมีการกล่าวอ้าองว่าเจ้าที่มีการทำรลายต่างๆเหล่านี้ รงความถึงจะมีการเคลื่อนไหวหน้ารัฐพานะครับผมก็ยืยนยันว่าผมก็จะให้เจ้าที่ทําง,งานอย่างเต็มที่นะครับในการทําหน้าที่ตามกฎหมายของเรานะครับด้วยความระมุลระม่อมแต่ขณะเดียวกันก็ต้องฝากเตือนไปยังผู้ที่กอ่กอเหตุด้วยนะครับก็ตามพยานหลักฐานเยอะแยะนะในกล้องในต่างก็ออกมาเห็นชัดเจนนะครับก็ขอให้เสนอข่าวสองทางไปด้วยนะครับว่ามีการปฏิบัติอะไรต่อเจ้าหน้าที่ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับต้องทําง,งานด้วยความระระวังเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันนะ เพราะนั้นถ้าเราใช้ความแรงตอบโต้กันไปกันมามันรังแต่จะทําให้เกิดความแรงเกิดขึ้นนะครับต่อไปซึ่งไม่เป็นผลดีกับประเทศชาติและประชาชนโดยรวมนะครับในเรื่อง p p พีีนะครับนายกในขณะกำบับดูแลตารวจชีช้แจงและแสดงความที่ใจต่อเหตุการณ์ตำรวจทำายร่างกายทีมแพทย์ก็ผมก็บอกไปแล้วว่ามันมีการทําร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับในส่วนตรงนั้นก็ไปพิสูจน์ทราบมาว่าใช่เจ้าที่จริงหรือไม่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในรกระบวนการสอบสวนอยู่ นะครับก็อย่าบิดเบือนหรือฟังความด้านเดียวนะครับทุกคนต้องเรพกฎหมายหมดนั่นแหละนะเนื่องการนั้นหมายชุมนุมที่ 17- กับ20เนี่ยผมคิดว่าอย่ามีการเคลื่อนไหวในในทางปลูกกระดมปลูกปั่นให้มันเกิดการชุมนุมมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับประเทศชาตินะครับในเวลานี้ประเทศชาติมีปัญหาอยู่ทั้งเรื่องโควิดเรื่องการแก้ปัญหาต่างๆมากมายนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าไม่ควรจะเพิ่มความขัดแย้งให้มากยิ่งขึ้น างงาเป็นเรื่องของรัฐสภาของสภานะเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องชี้แจงในการอภิปรายไม่วางใจนะก็ขอให้ประชาชนได้เฝ้าฟังรอฟังอยู่ที่บ้านดีกว่านะมาประท้วงเพื่อจุดมุ่งหมายอะไรก,ก,ก็หลายคนก็คงพอจะทราบอยู่แล้วนะครับการที่มีอดีตนายกวีดีโอคอลมาผมก็ดูไว้บ้างนะครับแต่ผมถือว่าสิ่งที่กล่าวมาอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรแก้จนด้วยการแก้ธรรมนูนผมคิดว่าเอาแค่เคาลพกฎหมายกันให้มากที่สุดที่มีอยู่ในเวลานี้ทุกอย่างมันก็เดินหน้าไปได้นะการแก้ไขมันก็ว่ากันไปในกระบวนการรัฐสภา,านะเพราะฉะนั้นมันมีกําหนดการมีวิธีการมีกฎหมายครบถ้วนทุกประการก็อยู่ในขั้นตอนการเป็นการต่อไปรัฐบาลก็สับสนุนที่มีการแก้ไขจะแก้ไขยอย่างไรก็สุดแล้วแต่รัฐสภา,านะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาท่านก็เห็นว่าธรรมนูนมีมาหลายฉบับนะ แล้วได้แก้ปัญหาในเรื่อง,องการทุจริตผิดกฎหมายได้บ้างหรือเปล่าผมก็ไม่รู้กันนะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมขอร้องคือทุกคนให้เขารพกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็เข้าใจกันในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายจะแก้ไขไปเพื่ออะไรเพื่อใครนะทั้งนี้ทั้งนั้นจะแก้อะไรก็ตามผมนโยบายที่เจรจาผม,ผมแล้วนะครูแ้รัฐบาลก็คือการที่จะต้องแก้ปัญหาประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับวันนี้ก็มีหลายมาตรการที่ได้มิการผ่อนคลาย <S <S มีการสนับสนุน วงเงินต่างๆเพื่อให้เข้าถึงนะทั้งในภาคประชาชนแล้วก็ในภาคธุรกิจต่างๆ SMB e, s t a r t สตาร์ทอัพต่างๆก็ได้มีการปลดล็อกหลายอย่างเข้าไปนะครับมันต้องทยอยดําเนินการนะครับตามข้อมูลที่มีอยู่ตามความเดือดร้อนนะต้องทําอย่างรัดกุมนะครับมันก็อาจจะลําบากสักนิดหนึ่งสำหรับประชาชนก็ขอให้มีความคุ้นชินในเรื่องเหล่านี้ด้วยเพราะวันนี้เราต้องบริหารราชการหรือเดินหน้าในเรื่องของการจ่ยงบประมาณหรือเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทองเนี่ยไป ในแนวทางใหม่ของเรานะคือในเรื่องของแอปพลิเคชันในเรื่องของกระเป๋าตังค์เรื่องอะไรเหล่านี้นั่นคือเดินหน้าของประเทศในอนาคตอันใกลด้ดีนะทุกประเทศเขาเป็นอย่างนี้กันหมดแล้วท่านจะไม่ยอมปรับเปลี่ยนเลยมันก็คงไม่ได้นะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดผมเน้นย้ำก็คือลงถึงมือประชาชนนะอาจจะยากสักนิดก็ก็ต้องพยายามกันนิดนึงนะเรื่องต่อไป ผมคงไม่ต้องตอบไปนะเรื่องความกังวลเกี่ยวข้องอะไรต่างๆสถาบันในสภาเนี่ยมันควรหรือไม่ควรนะก็บไปว่ากันมาเป็นเรื่องของสมาชิกนะครับแล้วกเ็เป็นเรื่องที่สภาจะต้องดำเนินการให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการนะครับในเรื่องของไทยพีบนะครับก็ถามมากลุ่มเรือกร้องประชาธิปไตย นะแฝงตัวในร่วมชมนุนที่ปทุมวันสนามหลวงเกี่ยวกับเรื่องเมียนมาด้วยเลยด้วยผมขอเตือนแ่ะขอให้ใช้ความระวังให้มากที่สุดนะครับนะในฐนานะบิดรประเทศในฐานะอาเซียนนะครับต้องระมัดระวังในทุกมิติทุกประเด็นนะครับรับความเห็นจากทุกหลายแหลกด้วยกันนะว่าจะเป็นการได้มากร้อยเพียงใดอย่างไรนะครับเรื่องต่อไปก็เจ้าเดิมนะครับช่องสามเรื่องกลร้องปปชนายกมาแจ้งบัญชีจักรยานผมจําได้ว่าผมแจ้งไปแล้วนะ ดวกัสองขันมาที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับแจ้งไปแล้วนะครับกรณีวัคซีนนะครับวันนี้ก็ยืนยันนะครับว่าจะได้รับมาล็อตแรกสองแสนโดสก่อนนะครับจะมาในช่วงสัปดาห์สุดท้ายปลายเดือนกุมภาพันธ์นี่แน่นอนเมื่อมาถึงประเทศไทยแล้วก็ใช้เวลาประมาณ3วันในการเตรียมการฉีดและได้มีการกําหนดกลุ่มในการฉีดไว้แล้วนะครับแต่แล้วชนิดของวัคซีนจะมีข้อบัญญัติไว้นะ ชัดเจนว่าจะฉีดควรฉีดในกลุ่มไหนอายุเท่าไหร่นะครับทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบอ,อ,อื่นๆอีกด,ด้วยนะครับวันนี้ก็รอฟังอีกนิดหนึ่งในส่วนของสบคจะชี้แจงให้ทราบต่อไปนะครับสรุปว่าวัคซีนรอดและดอตรอดแรกนี้สองแสนโดสจะมาถึงปลายกุุภาันี่แน่นอนนะครับเตรียมการฉีด3าวันก็จะเริ่มฉีดเข็มแรกได้นะครับรอดที่สองแปดล้านแปดแสนโดสรอดที่สามเป็นหนึ่งล้านโดสก็จะตามมาอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะมาฉีดเข็มที่สองให้กับ ระยะแรกนี้แล้วที่เหลือก็ไปได้ะะให้หนึ่งของคนอีกจํานวนหนึ่งนะครับในตรงนี้จะพิจารณาให้ครบกลุ่มผมก็ได้เน้นย้าไปแล้วขอให้ดูในส่วนของในพื้นที่เสี่ยงเป็นหลักด้วยนะครับนอกจากบุคลากรแพทย์แล้วก็มีประชาชนกลุ่มเสี่ยงทั้งแรงงานด้วยอะไรด้วยรวมความไปถึงในเรื่องของพื้นที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับส่วนหนึ่งที่รับการฉีดไปแล้วมันก็จะปลอดภัยได้รับหนึ่งส่วนที่เหลือกนะ็คงต้องรอกว่าจะฉีดให้ครบนะครับได้จำนวนวัคซีนทยอยได้รับมา ก็ขอให้ทุกคนใช้หน้ากากใช้โซเชียลดิสแทเนช่งไปด้วยนะครับอันนี้มันจะป้องกันได้ในระดับที่ดีพร้อมควรนะครับในส่วนแอสตราเซเนกานะครับ26ล้านโดสประมาณพฤษภาและมิถุนาและอีก35ล้านโดสก็จะตามมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องกําหนดเป้าหมายในการฉีดให้มันต่อเนื่องกันนะครับสอดคล้องต้องกันนะครับเรื่องของความก้าวหน้าในการขึ้นทะเบียนวัคซีนวันนี้อยอยได้ลงทะเบียนขึ้นทะเบียนให้กับแอสตราเซเนกาแล้วนะครับ ของชีโนแวกการดำเนินการนะครับทันก่อนวัคซีนล็อตแรกจะเข้ามานี่นะครับส่วนที่กําลังมาขอขึ้นทะเบียนได้แก่จอร์นสันและจอร์นสันนะครับอยู่ในขั้นตอนส่งเอกสารมาซึ่งยังไม่ครบนะครับในสองโมนนาฟเซอร์นะครับได้มาพูดคุยแต่ยังไม่ส่งเอกสารมานะครับแต่แง่ก็ตามไทยเก็พร้อมนะครับถ้าหากมีความร่วมมือกันได้ตรงนี้นะครับแล้วเราเองก็ไม่ได้ไปปิดกั้นใครทั้งสิ้นนะครับในระยะต่อไปนะครับ ทั้งหมดนั้นเป็นเคสที่เรียกว่า emergency use คือใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเพราะว่ามันจาเป็นที่ว่าใครจะขอนำเข้าก็ต้องมาขออยอยและที่สำคัญที่สุดคือต้องฉีดตามแผนฉีดวัคซีนของรัฐนะครับที่กำหนดไว้ในขั้นต้นนั้นนะซึ่งมเวลาจ,จะมีภาคเอกชนลงพาบาลเอกชนสั่งมาได้ซื้อมาได้ก็ตามแต่ต้องอยู่ในแผนการฉีดของรัฐนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จะมีทางเลือกให้กับประชาชนที่มีรายได้สูง นะเดือผู้ที่ต้องการฉีดวัคซีนให้เร็วขึ้นแต่ทั้งนี้นั้นต้องอยู่ในแผนการฉีดวัคซีนของรัฐนะครับต้องอยู่ในข้อกําหนดกลุ่มใดกลุ่มใดอะไรอย่างไรนะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับรัฐบาลมุ่งเน้นในเรื่องตรงนี้นะครับเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผลกระทบเกิดที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องเศรษฐกิจผมก็กลับเรียนว่าแน่นอนครับประเทศไทยต้องรับผลกระทบอาจจะกระทบมากกระทบน้อยในบางเซกเตอร์บางสาขาแต่ถ้าถือว่าผลกระทบทั้งหมดเจ็บทั้งหมด นารัฐบาลก็ต้องช่วยเหลือดูแลตรงนี้นะแต่มันก็จําเป็นโงบหมายก็มีจํากัดกตะิกากฎหมายต่างๆก็มีรัดกุมนะเพราะนั้นก็พยายามที่จะหามาตรการที่ทําให้ให้ทุกคนได้เข้าถึงนะครับวันนี้ก็มีมาตรการที่ที่เสนอมานะครับในคอรมอด้วยนะครับในการที่จะปรับในเรื่องของอวงเงินซอฟ,ฟโลอะไรต่างเหล่านี้นะก็ขอให้ติดตามในเรื่องต่อไปนะครับก็ท้ายที่สุดนี้ก็มีเรื่องที่ส้องพานเรื่องหนึ่ง นะครับการลงทะเบียนเราชนะเนี่ยผมทราบว่าการเบียดเสียดยัดเยยดมากนะในขณะน,นี้คือมันมีเวลาอยู่แล้วนะไม่จําเป็นจะต้องมาวันแรกก็ได้ได้มั้ยได้ไหมนะบางทีมันแน่นเกินไปแล้วบางทีก็ขี่ขอาสามารถในการที่จะดูแลตรงนี้มันมันใช้มันไม่ได้ใช้ระบบออนไลน์ระบบที่มันเร็วนะมันเป็นเรื่องของ่ออะไรพบปาก,กันนะในทางเพเปอร์ในทางหลักฐานเพราะนั้นมันต้องใช้เวลามากพอสมควร วันวันหนึ่งมาจะไม่ได้มากนักอ่ะแต่ถ้าเราทยอยกันมามันก็ไม่คับข้างนะเรามีเวลาจังช่วงเวลากําหนดไว้แล้วนะถ้ามันไม่พออะไรก็ขยายอีกได้นะถ้ามันจําเป็นนะครับวันนี้ผมก็ได้สั่งให้กระทรวงการคลังได้ไปดูเรื่องนี้แล้วนะครับก็ขอระวังเรื่องของหน้ากากแทนใช้หน้ากากโซเชียลนี่ทั้งสิ่งนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะคู่ขนานไปกับการได้รับวัคซีนมาด้วยนะใครไม่รับวัคซีนหรือใครรับแล้วก็ตามก็ยังคงใส่หน้าก,ากากอยู่ ผมว่ามันก็จะปลอดภัยไปเรื่อยๆนะสถานการณ์ที่มันมันด้านเศรษฐกิจกมันก็ต้องไปพิจารณาดูว่าในระยะแรกที่มีนการแพร่ระบาดเศรษฐกิจกเป็นยังไงเพราะการแพร่ระบาดรอกสองเป็นยังไงถ้าดูในตอนขณะนี้ด้วยความเป็นธรรมเห็นว่าการผลกระทบในรอบที่สองนี่น้อยกว่ารอบที่หนึ่งใช่ไหมคราวนี้รอบที่สองถ้าเราคุมได้อีกอะไรได้อีกแล้วเราส่งเสริมในเรื่องของไม่ว่าจะซอฟท์โลนไม่ว่าจะมาตรการช่วยเหลือประชาชนผมว่าหลายอย่างเศรษฐกิจก,ก็จะดีขึ้นนะเพราะฉะนั้น หลายคนกล่าวอ้างว่าอืมผมทาให้เศรษฐกิจมันแย่ลงแย่ลงก็ต้องดูด้วยว่าเศรษฐกิจระดับโลกเป็นยังไงเศรษฐกิจภูมิภาคเป็นยังไงประเทศเรอบบ้านเป็นยังไงหลายอย่างที่เราดีขึ้นกว่าเขานะเพราะนั้นก็อยู่ที่ความมืองของพวกเรานะครับทั้งประชาชนทั้งส่วนราชการหน่วยราชการแล้วก็รวมทั้งฝ่ายการเมืองด้วยนะอย่าเอาปัญหาเหล่านี้มาทําให้เกิดปัญหาทางการเมืองมันจะทําให้การบริหารไม่ได้แล้วใครได้รับผลเสียประชาชนประเทศชาติ เป็นที่รักของทุกคนทุกคนอยู่อาศัยบนพื้นแผ่นดินนี้จะทำยังไงให้แผ่นดินนี้มันสงบนะเพราะนั้นทุกคนต้องช่วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับดกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากดิว18กันนะคะ